สวัสดีครับผมแสนสะท้านครับ
สวัสดีค่ะดอกเหมยค่ะ
มื้อนี้พาดอกเหมยมาเที่ยว เกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิมาเที่ยวทิวผาคาเฟ่ อยู่บ้านแต่
อยู่บ้านแต่ค่ะ มื้อนี้มาเป็นผู้สาวบ้านแต่
บรรยากา ศแบบสุดๆเลยครับพ่อแม่พี่น้องเบิ้งครับ เบิ้งสุ่มนั่งกินครับ เบิ้งครับ
ภูเขา
ภูเขาครับ เบิ้งภูเขา
แสนสะท้านบอกว่าอยากพาดอกเหมยมาเปลี่ยนบรรยากาศ
แมนครับ เบิ้งครับเบิ้งอู้เบิ้งกับเขาสุดยอดดีเลยครับ มื้อนี้พอได้มาแต่แสนละทานก็ดอกเหมยเด้ถ้าอาจารย์ออสเพทายมาด้วยนะครับ
ครับผมมาครับ
แล้วก็ ผู้ทายอยู่นี่ก็เป็นเต้ย ยุทธพงศ์
ครับผมสวัสดีครับ
นะครับ แล้วก็ อีกผู้หนึ่ง
สวัสดีครับ
นะครับฉายาของเขานี่จอมกินเรียบ จากบ้านโคกเปีย
พามาด้วยกันนี่
มัดเสียมัดการยางครับ
ครับผม
บ่ธรรมดานะครับ ส่วนตัวผมเองกะ
เอาฉายาเจ้าดิ
ฉายาข่อยบ่ เอาฉายาแบบไหน
ฉายาในวงการ
ไอ้หนุ่มหลายใจเมียน้อย15คน
โอ้ยไหน
เขานี่แหละแสนสถาน พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ
ว่ามันบอกว่าอย่างเนี้ยเตี๋ย
หาว่า
ว่ามันยาย่านี่เตี๋ย
ว่าต้องมาย่านเมียติ
เนี่ยสั่งเพิ่นมาแล้วเนี่ยเจ้ากินเมิดบ่มีแต่แนวเจ้ามักเนี่ยข่อยสั่งมาให้เนี่ยเจ้าเบิ่งบ่แม่นจะสิเป็นปลานิ่นราดพริก กุ้งอีหยังเนี่ยเขาเอิ้น
กุ้งถังครับ
ถังครับ
กุ้งถังกุ้งเผากุ้งอีหยังอีกเนี่ย
อันนี้จะเป็น
เบิ่ง ต้มไก่อีกเจ้าเบิ่งตำบักฮุ่งอีก
กุ้ง
ตำ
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 ถาด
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 เจ้าฮ้อน
แก้วฮ้อนอีกเจ้ายัดสัตว์
เอา ตีกูยัง แม่นหยัง
สั่งมาให้ไหนกินให้มันเหมือดเปียง
เจ้าหูได้ยังเดี๋ยวว่าข่อยมักหยัง
เอา ข่อยบ่รู้แหละข่อยรู้ได้ว่าเจ้า
ปกติข่อยมักกินปลาหมึกเจ้าสั่งมันคือมีแต่กุ้งมื้อนี่
เอา ก็นี่เด้ปลาหมึกนี่เจ้าว่าเห็นบ่นี่นี่ปลาหมึกนี่
ปลาหมึก3ตัวเนี่ย
เอา
ผู้ใดมัก
ข่อยก็ว่าเจ้านี่ก็ปลาหมึกนี่
ของโปรดไผเนี่ย
ฮะ
ของโปรดผู้ใด
เอา ของโปรดบักมาด
เอาเจ้าสั่งมาเพื่อบักมาติดเนี่ย
แม่น น้องชายเจ้าเนาะ
บ่ได้สั่งมาเพื่อข่อย
บ่ ว่าแต่น้องชายเจ้านี่ได้กิน อิ่มหมีพี่มัน
แค่ไปนอนมึงว่า บักมามันก็บ่สั่งเขาเป็นโถ
ข่อย
เมียนเขาช่วยเป็นโถไหมครับ เมียนครับ
แม่นครับ
ครับผม
บ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยว
จาน จานเดียวนี่ผมดมกับเบิดเลยเนี่ย
นี่ครับผมกับเข่าครับ
ครับผมเขาโถหนึ่ง
อาจารย์ออดนี่ ล่อให้หมูผมกินหมดก่อนได้ล่อยข่อย กลับพร้อมกัน
เบิ่งหน้าตาเรา
เออครับ
เบิ่งผู้หน้าตากินข้าว
น้ำลายแลบๆ
บ่ในใจแล้วนะสูติทายยังน้อคิดตุ้มหามึงนี่กูหิวบ่สิตายแล้ววะนะ
เลี่ยสอนไว้สองอันเราใช้พวกสอนพวก
ไป
นั่นแล้วนั่นอีกอยู่เดี๋ยวหนูมักบรรยากาศนี่ให้
ไม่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 
โอ้โอ้โอ้
พี่แม่ เฮ้ยต้นมาดูบรรยากาศตรงนี้ให้หน่อย
เบิ้งครับเบิ้งบรรยากาศครับ
โอ้มันสุดยอดมาก
เอาเตยมึงลงไปอีกคนหนึ่งเตย
ป้อน ไอ้วัดเป็นสภาพพินิจมาเที่ยวเนาะ
เออ
เบิ้งครับเบิ้งบรรยากาศครับเอามือข่อยจะพาเจ้าไปปีนเขา
ว้า ว
ข่อยจะพาเจ้าไปปีนเขา
กินเขาหึ่มหึ่ม
เออ
ปาดไม่
ฮะ
คอยอยากไปสู้ภูเขา กินเขากันไปจังพากันไปอุ้ยยายเอ็ดยายเอ็ด
โอ้ ปีนทางลงหนีทันเดีย
กินเขากัน <laughs> ยายเอ็ดหนู
ครับผม
มาเตยเตยเตยมากินเขาเตย
ผู้ใดอยู่จังหวัดไก่เคียง อยู่บ่ว่าจะเป็นทางขอนแก่น ทางอำเภอไก่เคียงหรือว่า
บังไอ้กู
ผมบอกว่าถือดอกว่าผม จะว่ามาหนีเลยผมบอกให้
เกษตรสมบูรณ์
อำเภอเกษตรสมบูรณ์
เกษตรสมบูรณ์ บ้านแต้
เกิดเบิ้งแน่แน่นั่นก็ได้
เอาไปในเพจเลย
บ่แม่นเด้
เอาไปในเพจ
ที่ในเพจเพิ่นก็มีแต่ว่าที่ผมมาเที่ยวนี่นะผมมีกิ๊กอยู่บ้านแต่มีผู้สาว หลายคนอยู่ มีผู้สาวหลายคน
วาง
เอาเหมยกินมื้อนี่ บ่เป็นหยังดอก กินแล้วเขาก็ลุกเปล่าขึ้นรถบักมาดมันจ่ายเองดอก
มันแมนปะล่ะ
ขอบคุณสำหรับน่ากินแซ่บๆด้วยค่ะ
นะครับมาที่นี่นะครับผมบอกเลย
อยากไปปี
บรรยากาศดีนะครับ อาหารก็อร่อยนะครับขอบพระคุณเสี่ยโจ๊กด้วยนะครับผม
ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการให้เรามากินข้าวฟรี
ผู้สนับสนุนนะครับ ใช่ครับผมเสี่ยโจ๊กนะครับ เล่าบอยูเด้อเนาะ
บ่ใจก็ต้องในใจตัวบัดนี้กันบ่ปานนี้แล้ว
ลงบินเสียโจ๊กค่ะ
นะครับโอเคครับผมผู้ใดผ่านไปผ่านมานะครับหรือว่ามาเที่ยว เกษตรสมบูรณ์นะครับแวะมาได้นะครับที่ทิวผาคาเฟ่ แห่งนี้นะครับผม ก็คือ
ถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากได้คนมากินข้าวฟรีน้ำโทรหาหมู่หนูสองคน
บ่มีแต่คาเฟ่เด้อครับ
อยู่ไกลไปไหนกระเจบักมาดพาขับรถมา
บ่มีแต่คาเฟ่เด้อครับมีสวนสัตว์พร้อมครับทางคุณเพิ่นเลี้ยงแพะ พาลูกพาเต่ามาเบิ่งแพะได้ครับ แต่ส่วนมากผมก็เป็นคนเลี้ยงแพะครับ
ปาดหนาไหม
มาแล้วครับผมปื๊ด
หนาหนูแม่สุด
เนี่ยเห็นบ่แพนกล่องไปเบิ่ง เนี่ยผู้เอา แนวมาเสิร์ฟมีแต่ผู้
สาวสวย
สาวสวยครับผมเบิ่งครับ
พนักงานอยู่นี่งามสุคนนะ
พนักงานอยู่นี่งามทุกคนแมนมีแต่คนสวยๆนะครับ
เสียโจกแล้วคัดแล้ว
กับเข่านี่ก็มีแต่แนวสุดยอดครับกุ้งนี่มีแต่ บักยางใหญ่เลยครับเอาละมือ
บ่อยู่นั่นละสิกินก่อน
เนี่ยข่อยทนบ่ได้แล้ว
อ่ะ
เบิ้งสิแกกินให้เบิ้งกันจักโตหนึ่งก่อน
อ่ะ
เอาแกกุ้งโชว์ด้วย
แกโชว์แกโชว์
แกโชว์ก่อน โอ้ยหัวกุ้งไหม เดี๋ยว
กุ้งสด
เขี่ยไปบ่ เขี่ยมันดิ เขี่ยไปทั้งหมดเลย
เห็นหยังไม่ต้องเห็นมันสุดๆเลย
เฮาหมอนี่มาไว้ในกลางนี่บ่เลยจังได
ได้ไปกันก็ได้ไปได้ก็ได้
เบิ้งครับเดี๋ยวผมจะแกะแล้วผมจะเอาขึ้นไปโซ่ ตอนตัวใหญ่ตำใดเอามาเที่ยวนั้นคือมีถุงมือเที่ยวนี้คือบ่มีถุงมือ
เดี๋ยวนั้นมันโลกหลาย แถวนี้เขาจะเป็นเบิดแล้ว
หลุดลงพื้นกูกินคือเก่า
นี่แต่แมงวันลง แก้วลงตัว
เบิ้งครับ
ได้ไหมไม่ยกกันนี่
ดูครับกุ้งไหมครับ
เอาจานปลาเลย จานปลาที่จานกุ้ง
สุดยอดเลยครับ
ได้ลั่ง
มาเลยนะครับคือผาคาเฟ่แห่งนี้
กุ้ง กุ้งนี่ตัวปลาละงั้น
อาหารกับข้าวสะอาด
มาค่ะ
ยกข้างนี้ยกข้างนี้ยกข้างเงา
อร่อยถูกหลักอนามัย สุดยอดที่ดีครับ
ว้าย
สวัสดีครับผม